สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป random นะคะสำหรับคนที่มีการเงียบนิ่งหายกันไปนะคะอ่าก็คือวันนี้เราจะมาดูกันว่าภายใต้ความเงียบนิ่งของเขาเนี่ยนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ขอดู ขอดูความรู้สึกของ ขอดูความรู้สึกของคุณก่อนดีกว่านะคะ ว่าคุณนะรู้สึกยังไงกับเขา ว้าว Two of Cups คุณยังรักเขาแหละนะคะ คุณยังรักเขาให้ความสนใจเขามากๆนะคะ คุณไม่สนใจใครเลยนะคะณตอนนี้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ต่อให้มีใครมาสนใจคุณมาเฝ้ามองคุณนะคะ คุณสนใจแต่เขาคุณรักแต่เขาอะค่ะนะ คุณน่าจะทุ่มเทให้กับเขามากๆนะคะ คนคนนี้ คือคุณเจอไม่ว่าจะมีใครที่ดีกว่าเขาเข้ามา คุณไม่สนใจใครเลยนะ อันนี้พลังงานของคุณนะคะนกต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ แล้วก็ใครสนใจเช็คดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่นกให้ไว้ใต้คลิปนี้นะ The Devil คุณ นั่นแหละ คุณยังยึดติดอยู่กับเขานะคะ คุณยังมีแต่เขาค่ะ ตัดขาดเขาไม่ได้เลยนะคะ คุณตกอยู่ใต้พันธนาการของเขานะ อ๋อ สิบไม้ นกมองว่าคุณยังสนใจเขามากๆ คุณยังอยากที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ อันนี้จะเป็นพลังงานฝั่งเพื่อนๆของเรานะคะ อ่า Strength จริงๆนะ เขาอาจจะดื้ออะ แต่คุณก็พยายามนะคะ พยายามเพื่อเขามากๆ แล้วคุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ คุณอยากปกป้องอยากดูแลเขานะคะ อืม Five of Cups ใช่ คุณสนใจแต่เขานะคะ เขาสำคัญกับคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ อันนี้คือพลังงานของเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะมาดูเขาบ้างนะคะ ภายใต้ ภายใต้ความเย็นชาเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆของเรานะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ The Hangman นิ่งจริงๆ นิ่งจนเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วนะ นะ คนคนนี้นิ่งเก่งรู้ทุกเรื่องนะคะ แต่อาจจะเลือกที่จะนิ่งนะคะ หรือว่าตอนนี้ เขายังทำอะไรไม่ได้ เขาก็เลยได้แต่นิ่งก็ได้นะคะ The Hangman เขาคิดถึงคุณ อ่า มีไพ่เด็กขึ้นมาด้วยนะคะ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้ คนคนนี้ เอ่อ แม้กระทั่งนะคะ เวลาที่เขาทำงานนะคะ เขาก็ยังคิดถึงแต่คุณนะ เขาอาจจะดึงความสนใจไปทำงานก็ได้ นะ ไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เลิกคิดถึงคุณไม่ได้นะคะ ภายใต้ความเย็นชาความนิ่งเฉยของเขา นกรู้สึกว่าเขาส่องคุณอยู่นะ คนคนนี้ แล้วก็ยังคิดไม่ตกเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะ King of Cup ว้าว เขายังรักคุณมากๆ คนคนนี้นะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้นะคะ กรกฎพิจิกมีนนะ หรือตัวคุณเองนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ดูอบอุ่น ดูโรแมนติก โรแมนติก <laughs> นะคะ มีชาว ราศีสิงห์นะ แล้วก็มีชาวราศีมังกรนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ที่เห็นจากหน้าไพ่นะคะ ว้าว คือนกรู้สึกว่าเขายังรักคุณน่ะ เขายังรักคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ ตอนนี้ภายใต้ความ เงียบนิ่งของเขาเนี่ยนะ ส่องคุณนะคะ คิดถึงคุณ รักคุณ และคิดว่าคุณเนี่ยแหละนะคะ คือคนที่เขาแบบ อ่า บางท่านบางคนอ่ะ มีการ เริ่มต้นความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งละ นะ เหมือนเขามองว่าคุณเนี่ยแหละคือคู่ชีวิตของเขา เป็นคนที่เขาอยากที่จะ ปลูกต้นรักนะคะ อืม กับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ภายใต้ความเงียบนิ่งของเขา เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ Justice ค่ะ เขาจริงจังกับคุณนะคะ เขาอยากชัดเจนกับคุณค่ะ คนคนนี้นะ เจ็ดไม้ นกมองว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีอุปสรรคนะคะ อืม ปัญหา ในความสัมพันธ์นะ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่เขาอะอยากพยายามนะ อยากพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้ เขา เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะนะ Justice ต่อให้เขาเด็กกว่าคุณก็ตามนะ อืม ตอนนี้นะนกรู้สึกว่า <laughs> strength strength สำหรับเนี้ย เออเขาทำอะไรหรือเปล่าทำให้คุณรู้สึกโมโหอะค่ะ เออโมโห เขาอาจจะดื้อหรือเขาอาจจะนิ่งหรือทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจหรือไม่พอใจอะไรบางอย่างเนี่ย จนคุณแบบของขึ้นอะโมโหอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม อยากจะแบบตีซะให้เข็ดอะไรประมาณนี้ได้นะ ถ้าตาม อ่านจากหน้าไพ่นะคะ เขาทำให้คุณไม่พอใจแหละ นกมองว่าอย่างนั้นนะนะ เออแล้วก็คุณมีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันทุกอย่างเลยวัยนะคะ เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม แล้วก็ภาษานะคะ แล้วก็สีผิวอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ว้าว เขา เขามองว่าคุณนี่แหละนะคะ คือคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่เขาอยากให้เป็นแม่ของลูกนะคะ หรือว่า เป็นพ่อของลูกนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามารับชมนะคะ เขายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้ มันเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ The Wheel of Fortune ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณและเขานะคะ เป็นโชคชะตาพรหมลิขิตนะคะ นำพาให้มาพบมาเจอกันนะคะ หรือ คนคนนี้นะคะ อยากวนกลับมาปลูกต้นรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ถ้าคนคนนี้ ห่างหายไปจากคุณแล้วนะคะ เขาอยากกลับมาชัดเจนกับคุณ อยากกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขึ้น Three of Swords นะ คือซึ่งนกเคยบอกแล้วว่า สามดาบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ ในเรื่องของรักสามเศร้านะ มันเป็นไปได้หมดสถานการณ์นะคะ อุปสรรคในความสัมพันธ์ คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย ที่ที่เข้ามามีผลในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะนะ นกมองว่า เขายังอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าคุณแบบ มีประเด็นกันไป มีปัญหากันไปนะคะ อืม เขายังอยากกลับมา เขาเจ็บปวดนะคะ เขาเจ็บปวด มันคืออย่างเงี้ย เนี่ย คุณและเขาอะค่ะ เขาคิดว่าคู่กันแหละ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ขวางกั้นนะ เนี่ย ตรงกลางเนี่ย ขวางกั้นอาจจะเป็นระยะทางนะคะ เวลา ความต่าง ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ นะ แต่เขารักคุณนะคะ ตอนนี้ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขาเจ็บปวดนะ เขาเจ็บปวด ถ้าความสัมพันธ์นี้มัน เอ่อ มันห่างไกลกัน มันยังไม่สามารถที่จะลงเอยกันได้ มันมีความเจ็บปวดอยู่ในนั้นนะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้ติดขัดมีอุปสรรคนะคะ อืม เขาก็ ยังรู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ คุณยังเป็นคนที่ เอ่อ เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณนะ เนี่ยขึ้น Two of Wands สำหรับนี้นะคะ เขายังเชื่อในโชคชะตาฟ้าลิขิต หรือว่าพรหมลิขิตอยู่นะคะ เขาเปิดอีกห้าใบนะคะ ก่อนจะจบคลิปนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Hermit ชาวราศีกัน แล้วก็มีชาวราศีตุลด้วยเมื่อกี้ อ่า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนี้เขาส่องเขาดูคุณตลอดนะคะ เขาอยากมาพบมาเจอคุณค่ะ แล้วเขาก็อยากให้คุณอะ รอเขาด้วยนะ อ่า ถ้าคุณมีในเรื่องของ ระยะทางในความสัมพันธ์นะคะ มีอุปสรรคนะ เกี่ยวกับระยะทางเนี่ย เขาอาจจะยังมาหาคุณตอนนี้ไม่ได้ แต่เขาอยากมานะ รู้สึกยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ยังปรารถนาในตัวคุณมากๆ อยากให้คุณอะเนี่ย เตรียมเปิดบ้านให้เขาอะ เตรียมเปิดประตูรอเขาอะค่ะ นะ เดทนะคะ ชาวราศีพิจิก อืม สี่ดาบ เขาไม่รู้เลยนะคะว่าการเงียบนิ่งหายไปของเขาเนี่ย คุณจะจบกับเขาแล้วหรือเปล่า นะคะ แต่ใจเขาคือเขา เขาอยากให้คุณรอเขานะคะ เขาส่องเขาดูคุณตลอด เดี๋ยวนกขอขยาย เดทหน่อยนะคะ เดทคืออะไรคะ อ่า คือตอนนี้เขากำลัง เนี่ย ปัญหานะคะในความสัมพันธ์น่ะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานระยะทางหรือว่าการงานการเงินเนี่ย มีผลหมดนะคะ คนคนนี้นกรู้สึกว่าเขายัง ยังอยากพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้ยังอยากสานต่อ ด้วยความตั้งใจนะคะ หนักแน่นและมั่นคง ความรู้สึกของเขายังมีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับคุณ ยังเฝ้าดูคุณอยู่เสมอ เขายังไม่รู้ว่าคุณอยากจะไปต่อกับเขาไหม เหมือนเขาอาจจะพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ก็ได้ หาเงินทำงานเก็บเงินนะคะ เพื่อที่จะเดินทางมาพบมาเจอคุณก็ได้นะคะ ในบางท่านที่เขามีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินของเขานะคะ นะ อ่า เก้าถ้วยสำหรับนี้นะคะ คือ ครอบครัวนะคะ เอ่อ เวลาที่ เขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกอุ่นใจ เขารู้สึกถึง ความเป็นครอบครัว หรือเขาอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณก็ได้นะคะ คุณคนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ แสงสะท้อนนะคะ อ่า แล้วก็ คุณคือความสุขของเขานะคะ ทุกครั้งที่เขาได้คิดถึงคุณหรือได้เห็นคุณในโซเชียลก็ตามนะคะ นะ เขานึกภาพ การได้อยู่กับคุณ การได้พบได้เจอกับคุณ หรือว่าการได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันกับคุณนะคะ แล้วเขารู้สึกมีความสุข เขาอยากให้มันเกิดขึ้นจริงนะคะ นี่คือเอ่อ ความรู้สึกนะคะที่เขามีให้กับคุณ หรือว่าเขาเห็นคุณมีความสุข เขาก็มีความสุขเช่นกันนะคะ คนคนนี้นะ ว้าว อ่ะ เดวิลอยากออกมานะคะ <laughs> คือคนคนนี้ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณภายใต้ความเงียบนิ่งของเขาเนี่ย รู้สึกว่าเขามีแรงปรารถนาในตัวคุณมากๆ มีแรงดึงดูดกับคุณมากๆ สิเนหานะคะ พิศวาส นะ เนี่ย มี passion มากๆนะคะ ไฟลุกเลยนะ ทุกคนนะ อ่า มีแรงดึงดูดแบบ ไม่เคยลดน้อยลงเลยนะ ซึ่ง การที่เขาเงียบนิ่ง ใช่ว่าเขาจะไม่สนใจคุณนะคะ เขายังรักและก็ปรารถนาในตัวคุณมากๆนะคะ ก็ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนนะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ สุขสมหวังนะ ความรักที่ดี ความรักที่เราต้องการนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ